ครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็มีของดีมาฝากเพื่อนช่าง ที่จะเอาไปใช้บริการกับลูกค้าของแต่ละท่านนะครับเนาะ แล้วก็ขอแชร์ไปให้กับลูกค้าของเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีของดีมาฝากก็คือว่าผมมาแก้ปัญหาให้กับบ้านหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะหื้อผ่อนะครับ มันเป๋นดวงไฟ LED นะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่นั่นแหละตี้มันเสียนะครับ มันเป๋นเพราะมดนะครับ มดเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยครับ ถ้าเฮาแก้ปัญหาเรื่องมดได้เนี่ย ค่าใช้จ่ายของส่วนของไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะหายไปครับ ดังนั้นก็ขอฝากนะครับ ถ้าใผจ๋ำกัดมดได้นะครับ มดมันจะเข้าไปทุกตี้นะครับ ไปสวิตช์กะ ปลั๊กกะ หลอดไฟกะครับ ถ้ามันเข้าไปแล้วมันจะเสีย พอเสียปุ๊บ เฮาก็จะต้องได้ซื้อใหม่อะครับ มันเปลี่ยนเลยนะครับ มันไปทำลายในระบบข้างในเนี่ยครับ ก็เนี่ยครับ ข้างในนี่ เนี่ยครับ มดอยู่ในนี่ครับ เสียหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ขอฝากไว้ครับ ใผบ่อยากเสียตังค์ก็จ๋ำกัดมดไว้ให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ